วันนี้อากาศร้อนนะครับ เลยซื้อน้ำ ซื้อนมชมพูมาให้ลูกชาย การร้อนมากอ่านั่งรอละนะลูกชายนั่งรอร้อนมากนะลูกโอ้ยร้อนกินเลยลูกโอ้โห อย่างอร่อยเลย เย็นๆนอนกินเลยลูก อากาศมันร้อน กินใหญ่เลย แต่มันมันจะหวานอยู่พอสมควรแต่ว่าไม่ให้กินบ่อยนะครับไม่กินบ่อยมันอาจจะไม่ดี ต่อสุขภาพ นานๆกินทีหนึ่ง ปีละ สองสามแก้วนะครับ วันนี้ร้อนมากก็เลยซื้ออะไรเย็นๆให้ ฟินมากฟินมากดูหน้า ค่อยๆกินหรอก จะเป็นคนอยู่แล้ว เห็นกินอะไรก็จะขอกินด้วยครับ แม้แต่มะม่วงน้ำปลาหวานก็กินนะ มะม่วงน้ำปลาหวานมีหมาที่ไหนกิน อ้าว ได้ยินเสียงอะไรหรอก ต่อต่อ เย็นชื่นใจ อากาศมันร้อน เดี๋ยวพ่อจะตักน้ำใส่กระมังให้ลงแช่ นี่ลูกชายอ้วนมาก อ้วนมากครับ ชั่งน้ำหนัก ครั้งสุดท้ายสองปีที่แล้วนะครับ ห้าสิบสองกิโล ไม่ได้ไม่ได้ชั่งมาสองปีแล้วนะ แต่คิดว่ามันก็คง ขึ้นมาไม่เยอะหรอกน่าจะห้าสิบ ห้าสิบสามห้าสิบสี่ หนักมากเลย อุ้มไม่ได้แล้ว แต่ก่อนตัวเล็กนิดเดียว อายุสี่ขวบห้าขวบละ ใกล้หมดหรือยังหรอก ชอบมากอะไรเย็นๆไอศครีมก็ชอบ อืมเอา ปากแช่ลงไปเลย ไม่ยอมขึ้นเลยอ่ะ อ่า ขึ้นมาหายใจหน่อยลูก <laughs> ขึ้นมาหายใจก่อนก็กินต่อแล้ว กินจนลืมหายใจ อืม ดูเสื้อ ใกล้หมดแล้วแก้วหนึ่ง กินเก่งกว่าคนอีกนะ กินให้หมดลูกกินให้หมด แต่กินเยอะไม่ได้ จะเป็นเบาหวาน ฮ่าได้ยินเสียงอะไร ได้ยินเสียงแมวไม่ได้ ถ้าได้ได้ยินเสียงแมวเราโอ้โห มัน ไม่รู้เป็นอะไรกับแมวนะครับ มีอยู่วันหนึ่ง แมวข้างบ้านหลุดเข้ามานะครับ แมวเปอร์เซียเขาตัวละเจ็ดหมื่น ปรากฏว่าลูกชายขย่ำ แต่วันนั้นไม่อยู่บ้านนะครับ กลับมาตอนเย็นเพื่อนบ้านเล่าให้ฟัง ว่ามีแมวอีกบ้านหนึ่งนะครับ หลุดเข้ามา ตัวละเจ็ดหมื่นราคาเจ็ดหมื่น ดีที่เจ้าของเขาตามมาช่วยทัน ก็พาไปโรงพยาบาล แต่เราก็ไม่รู้ว่าแมวบ้านแมวบ้านไหนนะครับ เพราะว่าเราถือว่าหมาอยู่ในบ้านเรา แมวมันเข้ามาเองนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปสอบถามว่าบ้านหลังไหนนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าหมาเราไปกัดแมวในบ้านเขาเนี่ยโอเคนะเราต้องรับผิดชอบ แต่ว่านี่แมวเข้ามาเอง แล้วเขาก็ไม่ได้มาติดใจอะไรนะครับ ลูกชายอยู่บ้านคนเดียว กลับมาเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าไปกัดแมวเขาเกือบตาย แมวเกือบตายนะครับ เปอร์เซีย พันธุ์เปอร์เซีย ราคาเจ็ดหมื่น แต่ลูกชายเนี่ยราคาไม่ถึงห้าสิบบาทมั้งเนี่ยเก็บมาเลี้ยงเขาเอามาทิ้งนะครับ เก็บมาเลี้ยงตอนแรกตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ทุกวันนี้มันคับบ้านเลย หมดแล้วยังลูก โอ้โห อร่อยมาก เหลือแต่น้ำแข็งอ่ะ เหลือแต่น้ำแข็ง โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยกินอย่างอร่อยอร่อย เอาแล้วลูกเอาแล้วเอาแล้ว วันหลังซื้อให้กินใหม่ลูก วันวันไหนอากาศร้อนๆซื้อให้กินอีก แต่กินกินเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเป็นเบาหวาน พอแล้วโอเคสวัสดีครับ